ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิ
ครับวันนี้ก็อยู่กับร้าน
น
ช่างดอนครับ
มองเผินเผินดังงาม
กำลัง ทำโค้งอันตราย
มือนา
อันนี้เป็นบานเปิดนะ
รถทัวร์แล่น
แต่มันมีช่องข้างบน
ถึงปลายทาง
ตัวอย่างมันก็จะเป็นแบบนี้
แม่โฉ
จะมีติดลงมาแล้วก็ติดขึ้นไป
มสะอาด
ติดขึ้นไปแล้วกากบาทแล้วอยู่ตรงกลาง
เจ้ากำลัง แต่งงาน
อันนี้เป็นบานเปิด ช่างก้าวลองไปเปิดดูดิให้ ลูกค้าดูดิ โค้งนอกโค้งใน ติดอีกเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวรอชมก่อนเนี่ยมันจะเป็นบานเปิดเนี่ย เปิดสี่บานทั้งหมด บานนั้นก็เปิดได้ เดี๋ยวรอชมครับผมเดี๋ยวใส่กระจกติดแปะซอยให้ดูครับ ครับ